วันนี้ล้อหมุนอีกแล้วครับ ไปสาขา 3 เส้นทางไปสาขา 3 นะครับ วันนี้มากับประธานบริษัท <laughs> ประธานใหญ่สองคน วันนี้ประธานมาอุ่นใจ วันนี้ประธานไม่มาด้วย ต้องขับแรลลี่ นี่นะครับ บรรยากาศเมือง ทิวทัศน์สวยมาก เหมือนคลองไผ่บ้านเรา วันนี้ก็ล้อหมุนอีกตามเคย เด็ก ล้อหมุน ล้อหมุน สวยมากเลยครับ ภูเขา ภูเขา ภูเขาหัวโล้น เดี๋ยวจะไปถ่ายคลองไผ่นะ